เอ้า เมื่อคืนลมแรงบ่วะกกไม้คือล้มวะ ปะ ไป ไปงัว นอนลง นอนแม่
แม่นงัวผู้ใดมากินหญ้ากูน้อบัดนี้เนาะ ทอง บักทองงัวมึงมันมากินหญ้ากูเด้นี่
เอ้าก็งัวกินกูบ่ได้กินสิกินหยังเหลือของมันตัวมึงเห็นอยู่บ่เนี่ยตอกลักงัวกูนี่
โอ้ยได้ครับได้ครับอั่นคันซั้นก็กินเลยครับเดี๋ยวผมไปเกี่ยวหม้องใหม่ก็ได้ครับผม โอ้ยหญ้าก็คือจั่งบ่ได้ปลูกนะ หญ้าญ้อนเกรงใจพระซื่อซื่อดอก
เอ้า เป็นหยังล่ะบัด ฝนก็สิตก อ้าวบาด มันหน้าใหญ่แดงบ่น้อนี่ โหยาย
เออมีหยัง
แปลว่ามีคนลอยตัดไม้หน้าเจ้าแม่นี่
อีหลีบ่นี่
อีหลีมันอยู่นี่นี่
มื้อแลงพากูไปเบิ่งแหน่เด้อ
แรงครับแรงครับ เฮ็ดกูแท้บัดนี้เว้ย
อ้ายอ้ายรถไปยังน้อ
ซื้อมาจูงตัว แทนที่สิซอยกูเนาะบักอันนี้ คนแห้งฮ้อน
มึงจะพากูไปไหนนี่
ไปหาอยู่หากินนี่ล่ะเพื่อน
พากูไปทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
ป๊าป๊าก็ไม่ได้บอก
อย่าสิจมหลายจังบอกแล้วก็ได้ดอก หาอยู่หากินซะก่อนนี่
ไป ไปก็ไป ให้กูหา ให้กูหาตัวอะไร
เออกูจะว่างไปใส่เบ็ด เฮ้ยเพื่อน มึงเบิ่ง
แม่งร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย พากูมาทำอะไรก็ไม่รู้
นั่งพักก่อนสัน นี่หลายอยู่ดิ
ก็เยอะอยู่อะ
ใส่เบ็ดกันจังหน่อย
ปะ
เมื่อย
เฮ้ย วัวมึงหรือเปล่าเพื่อน
ใส่ ไหน
วัวมึงปะ
ใส่
นั่นไง
บ่แม่นเด้นั่น
เอาแล้ววัวใคร
บ่แม่นงัวบักทองบ่ แต่ว่ามันมันอยู่หยังนี่หน้ามันอยู่ทางพุ่นดิ
ไปไปดูกัน
ไปเบิ่งซั่นไปเบิ่งให้มันปะ แม่น โอ้แม่นอีหลีงัวบักทองตัวนี้ โอ้ยงัวบักทองอีหลีตัวนี้ ปีเตอร์เพื่อน
อะไร
มึงไปอยู่หยังหัน
วัววัวไอ้เหี้ยมันจะกัดเปล่าเนี่ย
มันบอกกัดงัวผู้ใดกัด
แล้วมึงจะทำไงอ่ะ
เอาไปคือมันบอก หน้ามันอยู่ทางผุนดิ ไปสันเฮา ถือถือ ไป เมียงัวจะขวางกับบ่บึง มาพี่หน้ามึงอยู่พี่
แล้วมึงเอามาไว้เลยเหรอไม่บอกเจ้าของนาเจ้าของบ้านเขาเหรอ
บ่ต้องบอกดอก เข้าไปเฮา ไปเมื่อ
แล้วมึงไม่รอเจ้าของนาเขาจริงเหรอ
ไปถามมันเฮ็ดหยังเฮ็ดแหลกกะเลี้ยวก็เมื่อนั่นล่ะ
แล้วมึงทำอย่างนี้แล้วมันได้อะไรขึ้นมายังไง
ก็บ่ได้หยังดอก แต่ก็ใครก็ง่วงมันเสียตัว
ก็ใช่ของมึง
ไปเมื่อเฮาเพื่อน อืม
โหล ยัง ยังงัวอยู่ อืม อืม แค่นี้ละสิ เอาเอ้ย เอ้ยเห็นงัวข่อยบ่
แม่นงัวสองตัวหั้นอยู่บ่ฮึ บ่แม่นอยู่เดะล่ะ อ้าว ว่างหั้นนี่ข้อยคือจั่งเห็นคนจูงไปทางนาเจ้าพู้นเดะล่ะ
ใจนะท่าน
อันย่ายอยู่หม่องนั้นน่ะ
ไปลูก อ๋อ ไม้มันหักซื่อๆตัวละก็เลยตัดออกจากทางซื่อๆไปบ้านนี่พาแม่เมื่อ
เอาครับครับได้ครับ เข้าบ่ได้แม่ร้อยเนาะ
บ่บ่ได้มาลอยดอก
มาเมื่อกัน
เขาจะได้อะไร ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ถูกยกย่อง ไม่ได้มีชื่อเสียง อีกทั้ง ยังไม่มีใครเห็น แต่
เพื่อน
ว่า
ถามมึงหน่อยเหอะ มึงทำดีแต่ไม่ให้คนอื่นรู้เนี่ยนะ มันดียังไงวะ
มันก็ดีต่อความรู้สึกนี่ล่ะมันก็บ่มีอิหยังมากมายดอกเพื่อน
เท่จัด
โอ๊ยไปกลับบ้าน ไปคิดหยังหลาย เฮ็ดก็ไคกว่าบ่เฮ็ดนั่นล่ะ เอาแม่ไปกินนมกินข้าว เออ